โทษที อัดโชว์ วันนี้เราก็เล่น .a2 ไอ้สัตว์โอ้โห
ออกอะไรดีคิดไม่ออก
เรามาเล่น .a2 นะครับวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ซื้อไม่ได้อะ ไอ้เหี้ยก็กูโซลิง เฮ้ยตัวกูมันไปไหนวะ
อ้าวโซลิงเอาให้ผมทำไม
มันเป่าเต็มอ่ะ นะตอนนี้เราก็เหลือ3คนนะเจอ5นะ หาย มาแห้งหลุดพร้อมกันเลย
Invisibility.
ตายเอาดีอย่างเงี้ย เวทคิงของข้า มันแน่นอนครับช็อตต่อไปนี้ ดันเลยปะดันบนดันบน
ไปบนบน
ชุด ท็อปเลน อะไรวะ ลากูน่า two person late we lost mid
อย่าไปกลัว BKB ก็เท่านั้นแหละ
กลัวเฮียอะไร กลัวทำไมซุดอย่ากลัวนี่มีพี่นี่เวทคิงนี่โอ้โหดูพี่ฟันไอ้น้อง เฮีย <laughs> มาเลยแฟนทอมไอสัตว์ 1-1ได้วะ ไม่ต้องหลังเซเว่นปิดด้วย พังบ้านแม่งเฮีย ปากดีลิกิไอสัตว์เด็กน้อย มีการ เฮีย <laughs> ไอเฮียหลุดกูหลุด2คนแม่ง <laughs> เฮีย โอ้ส้นตีนนะฮะลิกิ มีใครมีเจมไม่ต้องถือได้มั้งอ้าวอาร์มถืออ่ะมันดิทีเนี้ย
ซื้อนานแล้ว
ลิกิอยู่บนนะวาร์ปไหมมีวาร์ปไหม ไม่มีครับ ประจันบานครับ โอ้ดูครับตีตีตีไม่เลี้ยงเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
Fortified.
อ้าวเอาแล้วครับ
The enemy's top tower has fallen.
เฮ้ยขอดูดเลือดหน่อย คลิปจ้าดูดเลือดหน่อย อามตีแทน พี่ก่อน
The enemy's top barracks has fallen.
มาพร้อมแล้ว เฮ้ยใคร ลิกกี้วะวะ
ลิกกี้วาร์ปมาไม่ได้
The enemy's top barracks has fallen.
เจออันนี้ขัด
ฮ่าอ้อสเปกเตอร์ขอ
โอ้โหขี่ฟัน
คอขาดไอสัตว์
Your bottom tower is under
เล่นนะใครไม่เล่นเล่นกับโจ เฮ้ยเดี๋ยวดิไม่มีเลือด
โจเอาป้อมล่าง
ใคร
เฮ้ยไม่ต้องรีบเอ็มโอ้โห
โห
Your bottom tower is under attack.
เอ็มแม่ ง ตุ๊ดหายเลย
รีบทำไมเนี่ย อามรอพี่ก่อนน้องเอ้ย พี่วิ่ง ไม่ทันลูก
Your bottom tower has fallen.
เนี่ย3-5ฮะ โอ้โหโอ้โหลิน่า กูเองกูเองกูเองเอ้ย จริงๆนะพี่ว่าป้อมเนี้ยเราคงดัน 2คนไม่ไหว
The enemy's bottom tower has fallen.
จริงๆไม่ไหวแน่นอนแบ็คก่อนแบ็คก่อน เฮ้ยแต่พี่ก็ยังมีโลชาน
ไหวไหม
ยังไม่ได้ใช้เลยตัง 5,000อีกแล้วอะ
Your bottom tower is under attack.
ออกอะไรดีวะ
เอาอะไร
เสียงกูอ้อนตีนมากเดี๋ยววอนวอนกูวอนเฮ้ยขี้ขี้ ใช่ขี้บอกว่าวะสตันนี่ ว่ะ
Your bottom tower is under attack.
ตัน ใหญ่
ตันใหญ่เลยเหรอ
ไม่ต้องว่ะ
บัตเตอร์ไฟ
เออว่ะเออน่าสนใจ
ตีแบบสับไม่เลียง
Your bottom tower is under attack.
ใช่ใช่ใช่สไนจะได้ไม่ตอดไม่ค่อยเข้าแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้เฮ้ยกู อามพี่กลับบ้าน
โอเค
บัตเตอร์ไฟอ่ะ เอา คลิปเกิดไหมเนี่ย เฮ้ยซุส โอ้ ไอ้ซาดกูจะฟาร์ม เฮ้ยเกิดเกิดเกิด ผมพร้อม ผม เดี๋ยวนะกูพอกูทิ้งอันนี้ด้วยอ่ะ มูดิแกนด้วยกูทิ้งเนี่ย มึงรออย่างนั้นแหละลิงจ๋ากูฟาร์มแป๊บ เฮ้ยคีบไอ้เหี้ย เฮ้ย
ล็อกหัว
โอ้โห เฮ้ยพี่ขอเถอะลูกโอ้โหโอ้โหแม่งไม่ทันคีบไอ้สัตว์ ตีคีบไม่ทันคีบเออเอา ฟาร์มแม่งป่ามันแหละ
อยากเจอแพนทอมอ่ะมันอยู่ไหน
<laughs> ลิกกี้อ่ะลิกกี้เปรี้ยวตีนไอ้สัตว์สเปกเตอร์นี่หนาวขี้เลยฮะ อย่าเล่นกับพี่ <laughs> ใครวะ
โหดร้ายไหมล่ะเรียนตีเลยอ่ะ
เกิดไงเกิดกัน
Illusion.
เฮ้ย มานี่ เดี๋ยว แล้วมึงเอาบัตเตอร์ไฟกูมา เอากลับบ้านไป กดกลับบ้านยังไงวะ ออนคีแม่งก็สึกไปเปลี่ยนมาล่างล่าง ซูซู บอสบอส คริสบอสดีนะมันไม่ค่อยมีตัว stun มีเฮียนั่นนะจับกูไอสัตว์
เราสกิลล้วน
มา มา ไปไหนแล้ว
ๆห้าวหา
โอ้ บอสเดี๋ยวบอสเข้ามา เข้ามา อ้าวอ้าวเคยไหมล่ะเคยไหมล่ะอ้าวสู้เหรอสู้กูเหรอฮะแฟนทอมสู้เหรอ อะไรเนี่ย สัตว์แม่งสู้
โอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บมากเจ็บ
I don't care ครับ
Enemy's bottom tower has fallen.
ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นตอนนี้โอ้ดูกูตี สะใจไอสัตว์ปากดี
The enemy's bottom barracks. The enemy's bottom barracks.
ปากดีใส่กูนะนิกกี้นะกูดเกมข้องเนี่ย
You now have mega creeps.
เดี๋ยวเยี่ย sniper เนี่ยประจำเลย เดี๋ยวมีใส่กันในบ้านเดี๋ยว นั่นเนี่ย
ห้าวครับ
<laughs>
ห้าว
เฮ้ยซูดเอา snipe เฮีย
ไม่เอา
ต่อจังเลย นี่ กูเกิดได้อีกทีนึงเฮ้ยไม่ได้นี่หว่าอ้าวทำไมมันเลีย
มันหมดเวลา
เอาทั้งหมดเวลามันต้องเริ่มนับใหม่เหรอ
The enemy's middle tower has fallen.
หมด เวลาโล่ มันมีอันนี้
พังเดี๋ยว
The enemy's middle tower has fallen.
late game เดี๋ยวสู้ไม่ได้ เดี๋ยว
สู้ได้อยู่นะแจกเลยก็ได้
ไม่ประมาทไม่ประมาท
Radiant structures are fortified.
แน่ โหดเอามึง อุ้ยเหลือ100 กว่าเอง นี่แหละ
ไม่ตายโว้ย
แบบนี้ดิวะ โอ้ มันมากครับแมตช์นี้ <laughs> มันมือกูนี่แหละ report ลิกกี้ <laughs> ล้อกันเองไอสัตว์ ไปแล้วครับบ๊ายบาย